แทรกอยู่
เราเป็นพิธีกรคู่กับครูคนแรกของเราในการสอนการเป็นพิธีกรคือคุณ ไตรภพลิมป
ไตรภพลิมปพัทธ์
ท่องทำสคริปต์อะเปิ้ลจำได้ไหมเขาจะให้มันเป็นปึกนี้เลยนะครับ
ใช่ใช่
ปึกขนาดนี้เลยนะครับ แต่เขาจำสคริปต์ผมได้หมดเลยครับ สคริปต์ผมนะครับเขาจำได้หมดเลยผมชอบอาชีพนี้ไหมอยากเป็นไม่เคยอยากเป็นผมไม่เคยอยากเป็นพิธีกร
แต่ทำแล้วรักใช่ไหมคะ
ไม่รัก
อ้าว
แล้วเดี๋ยวไปไหนกัน
วัยรุ่นไม่ไปพี่พาเราไปเลี้ยงข้าวเหรอคะ
โอ้โหเด็ดเลยค่ะโอเค
เดียว นี่ตกลงใครมารอใครเนี่ยเร็วใช่
โอ้ยนี่คุณรู้ไหมว่าเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยดูสิยืนรออยู่นั้นคุณหัทยา
ใคร ไหนไหนดูสิ
เดี๋ยวนี้นะตั้งแต่มีคนเมาส์มอยว่านางเป็นมิเชลโยหรือเป็นนางลีบกโช
เอ้ยนะ
โอ้
โอ้โห
ไม่บอกเอา
นินทา เพื่อนชัดชัด
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชัดชัด
คุณต้องไปอยู่ตรงนู้นรอแล้วถึงนู้น
มาแต่ไหน
อ้าวเหรอเอารอสิ
ฉันจะต้องพูดกันก่อน
เฮ้ยแต่งงมากเข้ามาแบบ
นี่ไม่เคยฟังเวลาฉัน brief งานเนี่ยนะ
ไม่เคยฟัง
ไม่เคยฟัง เอาใหม่
เออ
ไม่ไหวเลยขอบอกเมา
พวงเลยอ่ะสวยมากเลยค่ะ
สวยมากชื่อดอกอะไรคะ
นี่ ม่วงสาลีค่ะ
โอ้โหสีม่วงนะ
นี่เรารอพี่เปิ้ลหัดหรือพี่หัดรอเราเนี่ยเรา
เราปล่อยเขารอเราก็
เปิดกันอ่ะเออแต่ว่าพี่จะเมา
เราปล่อยเขารอ อ๋อในไอจีนางใช่ไหมโอ้นางสวยมากเลยนะ
สวยเกิน
เพื่อนเราสวยเหมือนนางฟ้า
อะไร
ลีหมกโช อ๋อ อะไรมิเชลโย
มิเชลโยใช่
เพราะเพื่อนเราเนี่ยต้องสวยระดับนางเอกนะนี่วันนี้เรามาทำอะไรเนี่ย
มีตลอดมีตลอด
นางนัดเรามาที่กันตนา
ใช่ค่ะจะต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์
นั่นเนี่ยยืนอยู่นั่นเนี่ย หัวเราะไปตรงนี้นะ
คำก็นางสองคำก็
ได้ยินใช่ไหม
ใส่สีนะนี่นะ
นางเดี๋ยวเหอะ
อ่านี่
นี่นี่นี่
อะไรอะไร
ฟ้า
ใส่สีตัวนี
ขา
้
ว
โอ้ย
เกิดมาก็แบบนี้
ไม่ วันนี้เราจะบอกว่าวันนี้ <coughs> ก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์ถูกป่ะ
นัดน้องๆมาทำไมคะ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์เราจะบอกว่าเมื่อกี้ตัวเองพูดถึงกันตนาใช่ไหมเคย่มาเปล่าเคยมาที่นี่ไหม
ใช โอ้
เคย
ย
นี่ดิฉันเนี่ยเคยเป็นดารารับเชิญที่นี่นะ
ที่นี่ รอเรื่อง
ดิฉันเนี่ยนะมาอัดรายการดิฉันมาถ่ายแฟชั่นที่นี่
อ๋อ
อืม
ไม่
ดิฉันมาออกของมูลนิธิช่วยกันปัญญาอ่อนก็
อ๋อ โอเคโอเค
มาอัดเทปร้องเพลงดิฉันก็มา
อ๋อ
คุณน่ะ
อุ้ยเรามาตั้งแต่สมัย
โอ้นี่ดิฉันรู้จักเจ้าของกันตนาด้วย
เธอแย่งกันพูดพี่ยังไม่รู้จะใครจะฟังใครเลยเนี่ยนี่จะฟังอ๋อ
ไม่แต่ว่าที่เรากำลังพูดถึงอย่างเงี้ยเรากำลังบอกว่ากว่าคุณจะมาถึงตรงจุดเนี้ยคุณทำงานอะไรมาบ้างดิฉันก็นั่งไล่
อ๋อ
list ไปเลยว่าตั้งแต่ดิฉันรู้จักคุณน่ะก็นาน
ใช่ เห็นว่าอะไรบ้าง
3,000 ปีมาแล้วก็รู้ว่าคุณน่ะเป็นดาราแน่นอนตอนนี้คุณกำลังเป็นพรี
เออ
จริงๆจริงๆเราไม่ได้เป็นดารานะพูดตามตรงนะงานเราเริ่มแรกมาก็คือดีเจกับพิธีกร
เซนเตอร์ด้วยใช่ไหม
อ่า
ดีเจแล้วก็เป็นคลื่นสุดท้ายสายสุด88สมัยเรดิโอสมัยนู้น
ยาวมากแต่นี่พูดเรื่องจริงนะในสายตาเปิ้ลนะพี่เปิ้ลน่ะเป็นคนที่พูดได้ตรงอักขระมาก
เคยทัน อักขระ
ชัดเจน
ชัดเจนอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ชัดเจนรอเรือลอลิง
อ่าฮะ
เราเป็นพิธีกรคู่กับครูคนแรกของเราในการสอนการเป็นพิธีกรคือคุณ ไตรภพลิมปพัทธ์ซึ่งวันนี้เรา
ไตรภพลิมปพัทธ์
ใช่ใช่ใช่
จะมาหาเขานี่ไง
พี่ต่อยว่างั้นเถอะดิฉันน่ะ
ใช่ใช่
พี่ต่อย
เป็นแฟนรายการ
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะอันนี้นอกเรื่อง
อย่ามาวอแวนะ
อันนี้คุณ
นิดนึงแต่ขอนอกเรื่องนิดนึง EP ที่แล้วเราไปพี่ไข่มาใช่ไหม
สัญญาไอ้ไข่ค่ะ
บอยคนนี้คือบอย
ช่างภาพเรา
ช่างภาพของเรา
ตากล้องเรา
ถูกลอตเตอรี่เรียกอะไรเรียกอะไร
92 902แต่ไม่บอกเลยค่ะคุณมาบอกวันนี้เงินกินหมดแล้ว พี่ถูกไหมคะ
ไม่บอก
โอ้ ไม่อยากพูดกลัวเลี้ยง
กลับเข้าเรื่องก่อน
ใช่ใช่ใช่
กลับเข้าเรื่องก่อนคือเนื่องจากว่าการพูดการออกเสียงของพี่เปิ้ลน่ะตั้งแต่นู้นยุค30
มาสวัสดี
กว่าปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยซึ่งวันนี้มันเป็นตรงกับเทศกาลใกล้สงกรานต์ของเรา
ค่ะ เนี่ยรอเรือชัดเลย
เราก็เลย
ใกล้สงกรานต์ของเราวันนี้
คิดว่าเราอะตั้งใจจะมากราบ
จะต้องมา ค่ะ
สวัสดีพี่ต๋อยไตรภพในฐานะเป็นครูคนแรกของพี่เปิ้ล
ใช่ค่ะ yes
เอาไปไปไป let's go
อันนี้ไป เนี่ยตามมา
ไป
เฮ้ยเปิ้ลมาเลยมาเลยมาเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาได้เลยมาเลย
เราแทรกคิวพี่ต่อยแทรกคิวพี่ต่อยมาเร็วมานี่
มาเลย
ไปอย่างรวดเร็วแทรกคิว
พี่คะ หนูขอโทษนะคะ
ครับ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลย นี่ฉันไม่ได้เจอเธอนานมากโอ้ตายแล้วนี่มากันใหญ่เลยเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
อันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนในหัทยาวงศ์ค่ะพี่
ค่ะค่ะ ค่ะ อ๋อเลยค่ะเลยค่ะ
ค่ะคนนี้แจ๊ดคนนี้แอปเปิลค่ะ
เจสค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ค่ะเรื่องของเรื่องคือเปิ้ลน่ะบอกกับพวกเขาว่าครูคนแรกที่สอนการเป็นพิธีกรน่ะคือพี่ต่อยไตรภพ
สวัสดี อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ขอบคุณมาก
วันสงกรานต์ก็เลยอยากจะมากราบพี่
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากมากขอบคุณมากมากค่ะ
พี่ค่ะ
ครับ
แม่
โอ้ยตายแล้วน่ารักจังเลยโอ้ยมีของให้ด้วย
ใช่ค่ะเป็นพวงมาลัยค่ะและอันนี้หนังสือของพี่ตัวค่ะ
มาเปิ้ล โอ้ตายแล้วเปิ้ล โอ้โหนะคิดถึงเขาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คิดถึงนะขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
ใช่ค่ะพี่ขาที่พวงมาลัยอยู่ในนี้ค่ะพี่จะแกะอยากแกะดูไหมคะ
แต่ได้
มันสมแบบว่า
จริงป่ะ
จริงค่ะ
จริงป่ะน่ะ
สมฐานะ
สมกับคนหน้าตา
สมฐานะ
เหรอโอ้ยไปถึงขนาดนั้นหรอกอย่าพูดอย่างนั้น
สมกับคนหน้าตาดี
โอ้ยตายแล้วตายแล้วออกมาที่คนให้หน้าตาดี
นี่จึง
ได้ครับ โอ้โห โอ้โหสวยมากเลย
อันนี้กราบพี่ต่อยกราบพี่
โอ้ยตายแล้วใครทำอ่ะ
หนูสั่งกันมาค่ะ
พวกเราทำกันเอง
เหรอ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ร้อยตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
โอ้แต่หนูมาหนูก็โกหกเลยนะจ๊ะหนูมาหนูก็โกหกเลยนะจ๊ะแต่ว่าสวยจริงๆสวย
โอ้ย
เรา
ร้อย
จริงๆครับ
สั่งค่ะ
ตั้งแต่เมื่อ
ท่านผู้ชม
เราสั่งให้ค่ะ
คืน
ขอบพระคุณมาก
ค่ะค่ะ
เลยมาขอพรพี่ต่อยด้วยค่ะ
คือผมพูดคำหนึ่งก่อนที่ผมจะให้พรได้ไหมพูดได้นั่ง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 สบายๆผมอยากจะพูดกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งด้วยเวลาเขามาตรงนี้แล้วเขาพูดความหลังอันนี้ขึ้นมาท่านผู้ชมเมื่อนานมาละ
ได้ได้ โอเค ได้ค่ะ
นานมามากแล้วนะน่าจะร่วมเกือบๆนะไม่ถึงเกือบ30 ปีนะเกือบ30 ปี20 กว่าปีที่แล้ว มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งผมต้องทำรายการที่ช่อง3 รายการนั้นเป็นรายการที่แบบว่าเหมือนกับช่อง3เขาจัดขึ้นมาโปรโมทรายการเขาแล้วก็แจกของอ่ะแล้วเขาก็จะต้องเอาผมเนี่ยไปเป็นพิธีกรให้ได้ผมก็ไม่ได้อยากไปหรอกพูดตรงๆนะแต่ว่า
อุ้ย ตายแล้วเดี๋ยว แต่ตอนนั้นพี่ต่อยเขาฮิตมากเลยเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งตลอดกาล
โอ้โห คือเขาก็บอกให้ผมไปแล้วผมก็บอกว่าโอเคโอเคไม่เป็นไรเขาบอกแต่มีพิธีกรใหม่คนหนึ่งนะจะมาเป็นผู้ช่วยแล้วเขาบอกว่าชื่อเนี้ยหัทยาเกศสังไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครก็ได้เอามาผมความที่ทันโทษนะครับมันเคี่ยวแล้วมันมืออาชีพแบบพอไปก็ดูเวทีดูเสียงดูอะไรเสร็จแล้วก็ดูคิวดูอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็จะเริ่มรายการเลยผมก็จะเริ่มรายการอ่ะซ้อมหน่อยนึงก่อนซ้อมหน่อยนึงก่อนพอผมจะเริ่มพูดปุ๊บเขาก็บอกไอเด็กคนเนี้ยเด็กผู้หญิงคนเนี้ย
เด็กคนนี้
ก็พูดว่าพี่ต่อยขาพี่ต่อยสคริปต์ของพี่ต่อยพูดไอ้อย่างนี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 ้ช่องทำสคริปต์อะเปิ้ลจำได้ไหมเขาจะให้มันเป็นปึกนี้เลยนะครับรายการมันยาวเขาเป็นชั่วโมง
ใช่ใช่ค่ะ แล้วจะขีดเอาไว้ใครพูดอ่ะ
มันแล้วเป็นปึกขนาดนี้เลยนะครับ แต่เขาจำสคริปต์ผมได้หมดเลยครับ สคริปต์ผมนะครับเขาจำได้หมดเลยผมหันไปหาเขาบอกหนูจำสคริปต์ได้จริงเหรอเขาบอกจำได้ค่ะเธอจำได้จริงเหรอของฉันนะเขาบอกจำได้ค่ะผมพูดกับเขาเดี๋ยวนั้นเลยว่างั้นเอางี้ เธอเอาของฉันไปทั้งหมด แล้วฉันเอาของเธอมา แทนที่จะตกใจแทนที่จะกังวล เขาบอกว่าได้ค่ะ เด็กใหม่นะท่านผู้ชมเด็กใหม่ล่าสุดไม่เคยออกรายการไม่เคยอะไรเลยนะ
เด็กใหม่ล่าสุด ยังใหม่อยู่เลยเนี่ย
ตั้งแต่นั้นมาหัทยาเกศสังเกิดเลยครับท่านผู้ชมเพราะรายการแรกของเขาเนี่ยผมเป็นผู้ช่วยนะครับ
ไม่ใช่
ผมเป็นผู้ช่วยนะฮะผมเพียงอยากจะพูดถึงเขาตรงนี้อย่างนี้เพราะเหตุผลว่าเขาเหมาะสมจะเป็นพิธีกรจริงๆใครดูอยู่ตรงนี้อยากจะเป็นพิธีกรหรืออยากจะทำอะไรก็ตามท่านจริงในเรื่องที่ท่านทำเด็ ท่านต้องจริงซะก่อนท่านต้องตั้งใจจริงก่อนมันมีที่ไหนคนมันจำได้ทั้งหมดอะสคริปต์อะด้วย
ไม่ก็กลัวไงตอนนั้นกลัวตายแล้วโอ้โหเข้ามืออาชีพคุณไตรภพลิมปพัทธ์และเราเป็นใครฮะท่องมันให้หมดเลยเจ้าให้หมดดีกว่าเราจะได้รู้เดี๋ยวเขาถามอะไรมาตอบไม่ได้
ได้หมดเลยครับแล้วตั้งแต่นั้นมาเกิดจริงๆนะผู้ชมทำรายการไม่กี่ครั้งนะหลังจากนั้นมาหลังจากที่ทำรายการนั้นมาหัทยาเกียรติสังก็ไปโด่งดังในวงการเต็มไปหมดเลยตอนนี้สบายดีนะ
คิดถึงพี่ก็ดีค่ะดีขึ้น
สบายดีนะ
ดีขึ้นค่ะพี่
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นต้องสู้ดิชีวิต
ดีขึ้นดีขึ้น สู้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 
มันช่วยไม่ได้นะชีวิตมันต้องเป็นอย่างนั้นเป็นกระแสแห่งธรรมเป็นกระแสแห่งชีวิตมันต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ใช่พี่ ใช่ ใช่เพราะว่าพี่ต่อยจะมักจะมีคำสอนดีๆตอนช่วงช่อง3ที่เราเป็นพิธีกรอยู่พี่ต่อยจะสอนตลอดเลยเพราะว่าจะบอกว่าเธออะไรนะตอนนั้นพี่ต่อยบอกทักษะอะมันฝึกกันได้แต่ว่าทัศนคติหรือ
อืม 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 อืมอืม
มุมมอง
ใช่
มันฝึกกันไม่ได้ตอนนั้นพี่ต่อยพูดฉะนั้นถ้าเธอมีทัศนคติที่ดีอะไรเนี่ยพี่ต่อยแบบ
ใช่ ใช่
แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้พี่ต่อยทำงานในด้านเป็นพิธีกรมากี่ปีแล้วคะ
ใช่
โอ้ย
ร่วม40 ปีมั้ง 40 ปี
40 ปี
40จริงๆแล้วไม่เคยอยากทำไม่ได้เคยอยากทำถึงเดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากทำ
พี่ต่อยมาเป็นพี่ต่อยมาทางทนายนะนอกจากใช่
ใช่ใช่เป็นทนายมาก่อนถึงเดี๋ยวนี้ก็ไม่อยากทำไม่เคยอยากทำแต่มันเป็นหน้าที่มนุษย์ต้องรู้จักหน้าที่เท่านั้นเองผมทำตามหน้าที่นั้นแต่ว่าถามว่าทำเพราะความรักผมชอบอาชีพนี้ไหมอยากเป็นไม่เคยอยากเป็นผมไม่เคยอยากเป็น
อืม
แต่ทำแล้วรักใช่ไหมคะ
พิธีกร ไม่รัก
อ้าว
ผมไม่ได้อาศัยชีวิตอยู่กับความรักในอะไรทั้งสิ้น
อืม
ผมอาศัยชีวิตอยู่กับหน้าที่
อืม
หน้าที่เท่านั้นถ้าเรามีหน้าที่อันนี้ก็ทำหน้าที่นี้ไปก็แค่นั้นสำหรับผมแล้วมันทำให้ผมทำงานง่ายวันนี้ก่อนที่จะมาอัดอันนี้นะครับผมอัดรายการมาทั้งหมด 3-4 อันแล้วนะครับ
ใช่เพราะพี่มีครัวคุณต่อยเนี่ย
3 ใช่ใช่ แล้ว 3-4 ทอล์กเลยนะครับวันนี้เย้อะเพราะว่ามันจะปิดสงกรานต์
โอ
จริงค่ะเพราะว่ากว่าที่เราจะเข้ามาตรงนี้นะคะ
เราแทรกค่ะ
เรา
เราแทรกมาบ้างเลย
แทรก คิวพี่ต่อยนะคะเพราะว่าพี่ต่อยเนี่ยสัมภาษณ์เมื่อกี้เราเจอคุณวุ้นเส้น
เราแทรกแล้วค่ะ 3-4 แทรก
เจอวุ้น
ใช่
แล้วเราเจอคุณจักรจันทร์
เส้นเจอจักจันโอ้โหแล้วก่อนหน้านั้นอีก
ใช่อาจารย์แล้วก่อนหน้านั้น ก็คุณบุ๋ม
ออกจอ
บุ๋มปนัดดาโอ้โ
ปนัดดาครับ
ปนัดดา
ห
แล้วแต่ละคนเคี่ยวทั้งนั้นเลยเห็นไหมฮะมันเป็นชีวิต
สุดท้ายมาเจอพวกเราไม่เคี่ยวใช่ไหมคะพี่ต่อย
โอ้ไม่เคี่ยวไม่เคี่ยวไม่เคี่ยวน่ารักน่ารักคือจริงๆแล้วมันเป็นชีวิตไงแต่นี่ถ้าเกิดคิดว่ามันเป็นหน้าที่มันทำได้วันที่เขาโทรมาแล้วเขาโทรมาบอกเลขาผมบอกว่าคุณเปิ้ลจะขอ
อืม พี่เปิ้ล
พี่เปิ้ลจะขออย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมบอกขอพูดอย่างนี้ไม่ต้องพูดเลยบอกเขาว่าถ้าเปิ้ลทำอะไรก็ได้ได้หมด
โอ้โห
ก็บอกเขาไปไม่รู้เขาพูดอย่างนั้นหรือเปล่า
เขาบอกว่าพี่ต่อยยังไม่รู้เลยพี่ต่อยบอกพี่เปิ้ลมาเลย
ถ้าเปิ้ลได้หมดผมบอกงั้น
แต่พูดจริงๆนะคะว่าพี่เปิ้ลอ่ะพูดจาทุก
พุทธ
แบบเหมือนกับชัดเจน
ชัดเจน
ไม่จะบอกเขาว่าการพูดจาชัดถ้อยชัดคำพี่ต่อยก็สอน
มากอันนี้เป็นที่ชื่นชมมาก ได้มาจาก
ว่าเป็นพิธีกรเนี่ยต้องพูดให้ชัด
ใช่ใช่ คลีนตรงนี้มากๆ
พี่ต่อยค่ะวันนี้เรามาเพื่อจะบอกว่าคิดถึงพี่ต่อยแล้วขอให้พี่ต่อยสุขภาพแข็งแรง
ข ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ในวัน
ค่ะ
แล้วก็ขอพรเน
สงกรานต์เนาะ
ขอพรพี่ต่อย
าะขอพรพี่ต่อย
ความสำเร็จในชีวิตอ่ะมันขึ้นอยู่ตอนทำไม่ได้ขึ้นอยู่กับตอนที่ได้รับเสียงตอบรับ
ค่ะ
การรับเสียงตอบรับต่างๆเป็นแค่กำไรกำไรมากกำไรน้อยไม่สำคัญเท่ากับตอนทำเพราะฉะนั้นความสำเร็จจริงๆที่พวกคุณอยากจะได้รับหรือทำอะไรก็ตามที่อยากให้ประสบความสำเร็จจงทำณ minute นั้นวินาทีนั้นและสิ่งที่กันให้มันดีที่สุดมันจบแล้ว
และนี่คือไตรภพลิมปพัทธ์ทีม Today Show
โอเคค่ะพี่ต่อยค่ะมีเค้กมาให้พี่ด้วย
ได้ค่ะขอบคุณมาก
อันนี้จะให้พี่และทีมงานด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ตายแล้วน่ารักจริง ไม่ความจริงไม่จำเป็นเลยนะครับ
มันถ้าอยากให้พี่
ไม่ได้เราเอากลับนะคะพี่
ได้เลยค่ะได้
เรากลับนะคะ
ช่วยถือด้วยนะครับขอบคุณมากค่ะ
เรากลับนะคะ
ช่วยถือด้วย
ได้ดีใจดีใจมาก
ของพี่ค่ะ
บ้า
คือดีใจที่เอากลับมากเลยค่ะอ๋อตกลงให้นะครับตกลงให้ค่ะขอบคุณครับ
ให้ กับพี่ค่ะ
พรก็ได้รับ
แต่พี่ต่อยเคยดูหัทยาวงศ์ไหมคะมีเวลาดูไหมคะพี่
เอาจริงๆเลยไม่โกหกครับยังไม่ได้ดู
ค่ะ
ยังไม่ได้ดูโหพี่
รับตั้งแต่วันนี้พี่ต่อยจะดู
พี่ต้องช่วยน้อง
พี่ต่อยจะมีเวลายังไงล่ะ
คือที่ดูไม่ได้ดูอะไรฮะดูว่าเวลาผมดูผมแก่แล้วผมจะดูว่า
พี่ยังไม่แก่เลย
ผู้หญิงคนนี้เมื่อในอดีตเป็นยังไงและเดี๋ยวนี้เป็นยังไงผมชอบอย่างหนึ่งสำหรับตัวเขาเขามีไฟตลอดเวลาไม่น่าเชื่อเขามีได้ไงผมก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
เขามีไฟที่ไม่มอดไหม้แล้วเขามีไฟเพราะความรักและชอบมันแตกต่างจากผมมากผมมีความรู้สึกเวลาที่ผมเห็นใครรักอะไรและชอบอะไรแล้วทำผมมีความรู้สึกว่า ทำไมคุณเกิดมาโชคดีอย่างนี้
โอ้
จริงๆผมคิดแค่นั้น
ไปเถอะ
อะไรอ่ะไปแล้วเหรอ
ไปเลยไปเลยใช่
ไปเถอะเพราะว่ายังมีคิวอีกหลายคิว
ยังมีคิวอีกหลายคิว
ยังมี
ครับผม
เราก็ไปของเราไป
คิวอีกหลายคิว
วันหลังต้องมาใหม่เนาะ
วันหลังมาใหม่
ได้เลยได้เลยเชิญเลยครับเชิญเลยเพราะว่าพวกที่มาแล้วของเอามาฝากเยอะๆอย่างนี้ชอบครับชอบครับครับขอบคุณมากครับเปิ้ลครับขอบคุณมากขอบคุณ
สั้นไปเหรอ อ๋อเหรอคะโอ้โห ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มากครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับท่าน
ขอบคุณทีมงานด้วยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณทีมงาน
ผู้ชมครับ
ทีมงานทุกคนค่ะขอบคุณ
นะคะ
ครับ
ค่ะ สั่งให้พี่โดยเฉพาะเลย
สวยมากๆเลยนะครับเนี่ยดูดิดูดิมีเพชรด้วยต่างหากขอบคุณมากเลยนะครับ
สั่งมาให้เลย
จริงนะคะพี่ค่ะ
ขอบคุณโอ้ยตายแล้วดีค่ะดีค่ะ
คุณหัทยาเรียนเชิญเป็นพิธีกรเลยค่ะรายการหัทยาวงศ์นะคะ
ฮะ อ๋อ และนี่คือ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เฮ้ยให้พี่ต่อยพูดอ่ะแกไปแล้วแก
โอเคโอเค
busy มากยังไม่ได้พูดไลค์พูดแชร์
โอเค
แก
subscribe อะไรเลย
จะยอมแกจะยอมไหมแกจะยอม
โอ้ยสองคนนี้
นี่พี่ต่อยพูดว่ามีอะไรเปิ้ลเรียกพี่เรียกแกมาใหม่สิ
และนี่คือหัทยาวงศ์อย่าลืมนะคะกด subscribe
กดไลค์
แชร์
อันนี้
และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง้
เย
โอเค
หัทยาวงศ์
อะไรเนี่ยเป็นอะไรคะ
นี่รายการอะไรนะ Today Show หนูชอบแบบนี้
โอ้ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวไปไหนกัน
ไปรุ่นไม่ไปพี่พาเราไปเลี้ยงข้าวเหรอคะ
โอ้โหเด็ดเลยค่ะโอเคเลย มีงานหนักไหม
ก็ หนักเหมือนกันนะพี่พิธีกรไม่ค่อยได้รับนะพี่เลยมาทำ
เหรอ
YouTube ของตัวเอง
สนุกดีอ่ะสนุกดีอ่ะแล้วสองคนนี้ไปทำด้วยเหรอ
ไม่ต้อง หา
เหรอตลอดป่ะ
พี่ต่อยว่าไอ้สองคนนี้
ไอ้สองคนนี้ไปทำด้วยตลอดป่ะเหรอ
สองคนนี้ใช้ได้ไหมพี่
ดี ดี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 ถ้าจะให้บอกจริงๆนะ
ค่ะ
ตอนไหนที่เจอเขาไม่ได้เจอเลยเพราะว่าเขาจะไม่เจอ
หนูไม่ใช่คนเจ๋ง
เพราะว่าเขาไม่ใช่เขาจะเป็นพิธีกรหลักเขาจะไม่เจอเขาจะไม่ค่อยนั่นเขาจะแต่ว่าถ้าเธอเจอเขาไม่ได้เรื่องจะสนุกเลย
อ๋อต้องแย่งซีนเพื่อน
ใช่ใช่ไม่อย่าเรียกว่าแย่งซีนเป็นการเสริมหรือ
อ๋อ
อืม
เป็นการบางคำถามที่เขาไม่ถามหรือไม่นั่น เราจะสามารถแทรก
อย่างเมื่อกี้ อ่ะอย่างเมื่อกี้ที่ถามไปอ่ะได้
อะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยสมมติว่าแต่แล้วยังวันนี้อะไรอย่างเงี้ยได้
ถ่ายใหม่ได้ไหมคะพี่
โอ้ไม่ต้องมันจะสนุกมากเลยทำได้ทำไปเลยเธอนั่นแหละเธอก็ได้ โอเคแล้วเจอกัน
พี่ต่อย
บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่
ะ
เจอค่ะคนนี้ค่ะเจอหนึ่ง เจอหนึ่งเจอสอง
โอเคค่ะเห็นไหมคะพี่ต่อยยังบอกเลยค่ะว่าเจอได้แล้ว
นี่ ปล่อยนางคนนี้ไหลล่มเขาขาดเราสองคนเลยเหรอ
โอ้โห ยามใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
นี่พวกฉันน่ะควรจะร้องแล้วเธอจะรู้สึก
โอเคหนึ่งสอง
วันใดขาดฉันแล้ว
แล้วลองคิด
ฉันสิ
เธอ วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
เดี๋ยว รอลิง
นี่ฉันร้องเอง
แพนไปเลยค่ะแพน
วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
โอ้
วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจ
ไปแล้ว
ไปกลับบ้าน
อ๋อฉันจะบ้าตายสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
กลับบ้านกลับบ้าน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ๋า